สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนว่า บริษัท พี จี เอ็น ไอ จี ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานของโปแลนด์ ออกแถลงการณ์ว่าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย ซึ่งส่งผ่านท่อจากยูเครนและเบลารุส จะยุติตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หรือ สิบสามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย อย่างไรก็ตามรัฐบาลวอร์ซอยืนยันว่ามีปริมาณก๊าซสำรองอยู่ในคลังแล้ว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ขณะที่กระทรวงพลังงานของบัลแกเรียออกแถลงการยืนยันว่าบริษัทก๊าซพรอมของรัสเซียจะยุติส่งก๊าซธรรมชาติตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปเช่นกัน ปัจจุบัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในบัลแกเรียมาจากรัสเซีย ส่วนที่เหลือมาจากอาเซอร์ไบจาน ด้านบริษัทก๊าซพรอมรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานรายใหญ่ที่สุดของรัสเซีย และเป็นผู้ให้บริการก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลก กล่าวถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับโปแลนด์และบัลแกเรียเพียงว่าทั้งสองประเทศปฏิเสธจ่ายค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิลตามเงื่อนไขใหม่ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา การระงับป้อนก๊าซครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าบรรดาผู้ซื้อต่างชาติ ประเทศไม่เป็นมิตร จะต้องจ่ายค่าก๊าซด้วยสกุลเงินรูเบิลแทนดอลลาร์หรือยูโร โดยจนถึงตอนนี้มีเพียงฮังการีเพียงชาติเดียวที่ยอมจ่ายเป็นสกุลเงินรูเบิล ถ้าก๊าซพรอมระงับการป้อนก๊าซไปยังประเทศอื่นๆ มันอาจก่อความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจแก่ยุโรป ดันราคาก๊าซพุ่งสูง และเป็นไปได้ว่าอาจต้องใช้มาตรการปันส่วนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยอรมนีที่อยู่ในภาวะอ่อนแออย่างมาก เนื่องจากพวกเขาพึ่งพิงก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเป็นอย่างสูง แต่อีกด้านหนึ่งการตัดการส่งมอบก๊าซใดๆ ก็อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียเองเช่นกัน โปแลนด์คือผู้สนับสนุนตัวยงของยูเครน ประเทศเพื่อนบ้านระหว่างที่ต้องเผชิญการรุกรานของรัสเซีย พวกเขาเป็นจุดโอนถ่ายอาวุธที่สหรัฐ และประเทศตะวันตกอื่นๆ ส่งมอบให้แก่ยูเครน รัฐบาลโปแลนด์ยืนยันเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ว่ากำลังส่งมอบรถถังแก่กองทัพยูเครน และในวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ได้แถลงมาตรการคว่ำบาตรเล็งเป้าเล่นงานเหล่าบุคคลอิทธิพลทางธุรกิจและการเมือง รวมถึงบริษัทต่างๆของรัสเซีย ห้าสิบ รายชื่อ รวมถึงก๊าซพรอมด้วยส่วนบัลแกเรียครั้งหนึ่งเคยเป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดของมอสโก ได้ตัดความสัมพันธ์เก่าแก่หลายๆด้านกับรัสเซีย หลังจากรัฐบาลเสรีนิยมชุดใหม่เข้ารับตำแหน่ง เมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว และหลังจากกองทัพปูตินรุกรานยูเครน พวกเขาสนับสนุนมาตรการคว่ำบาตรกำหนดเล่นงานรัสเซีย และมอบความช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนแก่ยูเครน บัลแกเรียลังเลมอบความช่วยเหลือด้านการทหารแก่ยูเครน แต่นายกรัฐมนตรีและสมาชิกในรัฐบาลผสมของเขา เตรียมเดินทางไปเยือนเคียฟในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ เพื่อพูดคุยหารือกับบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครน เกี่ยวกับความช่วยเหลือเพิ่มเติมที่จะมอบแก่ประเทศแห่งนี้ ยุโรปนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียในปริมาณมหาศาล เพื่อสร้างความอบอุ่นแก่บ้านเรือน ก่อกำเนิดไฟฟ้าและเป็นเชื้อเพลิงภาคอุตสาหกรรมและการนำเข้ายังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แม้เกิดสงครามในยูเครน ที่ผ่านมาราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการนำเข้าเป็นการชำระเงินในรูปแบบยุโรป ส่วนที่เหลือจ่ายด้วยสกุลเงินดอลลาร์ และความต้องการของปูตินดูเหมือนเป็นความตั้งใจช่วยเสริมความเข้มแข็งแก่สกุลเงินรัสเซีย ท่ามกลางมาตรการคว่ำบาตรตะวันตกที่กำลังเล่นงานมอสโกต่อกรณีรุกรานยูเครน พวกผู้นำ อี ยู บอกว่าจะไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับที่ให้ชำระเงินเป็นสกุลรูเบิลโดยอ้างว่ามันละเมิดเงื่อนไขในสัญญา และมาตรการคว่ำบาตรของพวกเขาที่กำหนดเล่นงานรัสเซีย ท่อลำเลียงยามาลำเลียงก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียไปยังโปแลนด์และเยอรมนีผ่านเบลารุส ทั้งนี้โปแลนด์นำเข้าก๊าซจากรัสเซียราว เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรในแต่ละปี คิดเป็นสัดส่วนราว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปสงค์ทั้งหมดของประเทศ บริษัทก๊าซของโปแลนด์ระบุว่ากำหนดพิจารณาดำเนินการทางกฎหมายต่อข้อเรียกร้องเกี่ยวกับการชำระเงินของรัสเซีย แต่ทางแอนนามอสควา รัฐมนตรีสภาพภูมิอากาศของโปแลนด์เน้นย้ำว่าโปแลนด์เตรียมการสำหรับสถานการณ์ดังกล่าวไว้แล้ว หลังจากหาทางลดพึ่งพิงทรัพยากรพลังงานของรัสเซียมานานหลายปี ขณะที่บัลแกเรียบอกว่าระบบใหม่เกี่ยวกับการชำระค่าก๊าซก่อความเสี่ยงอย่างมากแก่ประเทศของพวกเขา และพวกเขากำลังทำงานร่วมกับบรรดาบริษัทก๊าซแห่งรัฐทั้งหลาย ในการค้นหาแหล่งทรัพยากรทางเลือกอื่นๆเพื่อทดแทนอุปทานที่ได้รับจากรัสเซีย เบื้องต้นรัฐบาลบัลแกเรียบอกว่าจะไม่มีกำหนดข้อจำกัดการบริโภคก๊าซภายในประเทศ แม้ว่าประเทศแห่งนี้ที่มีประชากร หกสิบห้า ล้านคน นำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย คิดเป็นสัดส่วนมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์